ท่านผู้ว่าและก็ฟิตนะครับ
ท่านผู้ว่าฟิตมากค่ะวันนี้นะร้อยเอ็ดเลยค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด พยาบาลชวนวิ่ง 2025 จัดยิ่งใหญ่ ณ ลานสาเกตหอโหวดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 27 เมษายน 2568 เวลา 5 นาฬิกา ที่ลานสาเกตนครหอโหวดร้อยเอ็ด หน้าบึงพลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรม พยาบาลชวนวิ่ง 2025 โดยมีนายเสกสิทธิ์ แวนิยมพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ชมรมพยาบาลวิชาชีพ ตลอดจนคณะนักวิ่งจากชมรมต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมจำนวนมาก โครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยชมรมพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2543 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 384 คน จากหน่วยบริการสุขภาพระดับตำบลทั้งหมด 227 แห่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งการจัดกิจกรรมพยาบาลชวนวิ่ง 2025 เพื่อส่งเสริมสุขภาพประชาชน และสร้างความสามัคคีในชุมชน พร้อมทั้งแสดงพลังของกลุ่มพยาบาลวิชาชีพในจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ตั้งใจขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,578 คน โดยแบ่งประเภทการวิ่งออกเป็น 4 ประเภทได้แก่ ประเภทฟันรันระยะทาง 5 กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร ประเภท VIP 5 กิโลเมตร และประเภท VIP 10 กิโลเมตร
4 3อย่างไม่เป็นทางการมี checkpoint นะครับมี checkpoint
เร็วมากครับ ด่วนนะครับวันนี้โอเวอร์อหญิงและชายมาจากค่ายเดียวกันนะครับ ความดับสองครับ อิรวันชาพักดีนะครับ ขึ้นทุกโพเดียมทุกรายงานเลยครับ